สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ ดวงปักแรกเดือนกรกฎาคมนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม เราจะมาดูกันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ชาวราศีมังกรในศาสตร์ไพ่พรหมญาณคือคนที่เกิดเดือนมกราคมนะคะ ใครเกิดเดือนมกราคมมาดูกันนะคะ การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีมังกรนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆก็มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณ การงานปักแรกเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่พรหมญาณอวยพรอวยชัยด้วยนะคะ ปักแรกเดือนมกราคมการงานของชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะพญาครุฑกับนางกากีนะคะ โอ้โห ไพ่ใบนี้เกณฑ์เดินทางโดดเด่นมาก เดินทางต่างประเทศนะคะ ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับ งานราชการหรือว่าออนไลน์นะคะ ช่วงนี้จะมีคนชอบผลงานคุณนะคะ โดดเด่นมาก จะมีคนที่แบบคือจะมีคน ชอบผลงานหรือชอบความสามารถของคุณนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำนะคะ คอยผลักดันเรื่องหน้าที่การงานนะ ไพ่ใบที่2นะคะ พระ อรุณเทพบุตรนะคะ คือการเริ่มต้นใหม่ การสื่อสาร การส่งสาร โดดเด่นมากนะคะ ช่วงนี้ถ้าใช้คำพูดของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะ การงานจะประสบความสำเร็จดีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่หรือทำหลายงานหลายงานในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เกณฑ์เดินทางโดดเด่นด้วยนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ ความไม่เที่ยงนะคะ ขอให้คุณ balance ชีวิตด้วยนะคะ อย่ามากเกินไป อย่าน้อยเกินไปนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าอาจจะทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ว่าไพ่ท่านว่าก็อย่ามากอย่าน้อยนะคะ อยู่ในความพอดีนะคะ อะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะ บางทีงานที่หวังอาจจะไม่ได้ แต่งานที่ไม่ได้หวังอาจจะได้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็หมั่นนั่งสมาธิ <laughs> เกี่ยวไหมอ่ะ หมั่นนั่งสมาธินะคะ แล้วก็ทำดี แล้วก็ balance ตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ พระนางสุพรรณมัจฉานะคะ อย่างไรแล้วนะคะ งานคุณก็จะสบาย ไม่หนักจนเกินไป ถึงแม้แต่จะเหนื่อยจะหนัก คุณก็จะมีผู้ช่วยที่ดีนะคะ เกี่ยวกับการงานเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดู การเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไร มีเกณฑ์ต้องตัดสินใจเลือกเหมือนกันเนาะการงานนะคะ อาจจะมีงาน2งานเข้ามาให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเลือกงานที่คุณรัก เลือกงานที่คุณชอบนะคะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกงานที่แบบ คนอื่นเอามาให้แต่คุณไม่ชอบ หรือว่า เป็นงานที่แบบต้องฝืนใจทำ อย่างนั้นน่ะจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนบางคนก็บางทีมีหลายโปรเจกต์เนาะแต่ว่า ไม่รู้จะเอาโปรเจกต์ไหนดีเหมือนมีอยู่ในหัวมีโปรเจกต์เยอะมากเลยอยากทำนั่นอยากทำนี่แต่ก็ไม่แน่ใจยังไม่เริ่มสักทีก็เป็นไปได้เนาะมันมีเกณฑ์แบบนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะอาจจะ เริ่มงานที่คุณถนัดก็ได้นะคะอันไหนถนัดก็ทำก่อนหรือปรึกษาเพื่อนสนิทปรึกษาคนที่รู้นะคะเขาสามารถช่วยคุณได้นะคะ ประมาณนี้เหมือนจริงๆคุณมีมิตรดีนะถ้าคุณปรึกษาหารือได้พูดคุย คุณจะได้ไอเดียดีๆในการทำบางสิ่งบางอย่างนะในใครหลายๆคนเหมือนมีความสับสนไม่แน่ใจว่าเอ้ยทำอะไรดีอะโปรเจกต์มันอยู่ในหัวเยอะนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องปรึกษานะคะถึงจะ มีไอเดียที่ดีนะคะต่อไปเรามาดูการเงินปักแรกเดือนมกราคมนะคะ ปักแรกเดือนมกราคมไพ่ใบแรกนะคะ ปักแรกนะคะชาวราศีมังกรใบแรกเมขลากลามสูรเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินน่าจะมีเรื่องจุกจิกหลายสิ่งหลายอย่างที่ให้คุณต้องตัดสินใจหรือต้องให้คุณจัดการนะคะ แบบค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยที่แบบต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างนะคะแบบบางทีก็ปวดหัวเหมือนกันเนาะ จุกจิกหลายสิ่งหลายอย่างเยอะไปหมดเลยอ่ะ ส่วน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะเงินอันไหนที่เป็นของคุณมันก็เป็นของคุณนะคะก็มีเกณฑ์ที่เขาจะเอามาคืนก็เป็นไปได้เนาะ ไพ่ใบที่2นะคะพระนารายณ์บรรทมศิลป์โอ้โหเหนื่อยเนาะอยากบางทีแบบ หลายคนอยากเกษียณอายุเหมือนกันนะชาวราศีมังกรนะคะคือแบบอ๋ออยากเกษียณอายุแต่มันยังไม่ได้อ่ะ ใบที่3นะคะสัจธรรมถึงแม้จะไม่ได้เกษียณอายุแต่คุณจะสบายใจมากขึ้นนะคะ การเงินจะแบบ ใช้จ่ายสบายใจมากขึ้นก็เป็นไปได้นะคะหรือมีเกณฑ์ลงทุนใดที่คุณอยากจะลงทุนก็เป็นไปได้นะคะ จริงๆถ้าคุณได้พักสักนิดเนี่ยมันอาจจะดีนะมันอาจจะได้เพิ่ม พลังต่อเติมพลังนะคะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างบางทีคุณรู้สึกเหนื่อยเนาะ ต่อไปนะคะใต้สำรับโอ้โหใต้สำรับเนี่ย พญายมราชเลยนะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จบลงหรือว่าน่าจะเกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลคดีความหรือว่าเกี่ยวกับมรดกตกทอดนะคะมันก็มีเรื่องจุกจิกให้คุณต้องจัดการในสิ่งนี้ก่อนคุณถึงจะเกษียณอายุหรือพักได้หรือการเงินมันจะสบายใจมากขึ้นต้องจัดการบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะเรื่องเงินนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจัดการได้ในครึ่งเดือนแรกเดือนกรกฎาคมเนี่ย คุณจะ slow life มากขึ้นเกี่ยวกับการเงินจะได้พักนะคะ จะจัดการได้นะคะแต่อาจจะยุ่งยากสักหน่อยจนปวดหัวเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าไพ่พญายมราชคือการจบเดี๋ยวคุณจะจัดการได้อะแต่กว่าจะจัดการได้มันก็ปวดหัวสักหน่อยสู้ๆนะคะ ต่อไปเรื่องความรักนะคะความรักจะเป็นอย่างไรชาวราศีมังกร ปักแรกเดือนกรกฎาคมนะคะปักแรกจะเป็นอย่างไรชาวราศีมังกรนะคะไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกนะคะโอ้โหเทพพระพฤหัสบดีนะคะคือคนที่แบบอยากจะปลีกวิเวกไพ่คนโสดคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอยากจะถือสันโดษเข้าทางธรรม หรือแม้แต่คนโสดก็เหมือนกันรักความโสดอยากเข้าทางธรรมอยากใช้ชีวิตอิสระนะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้มีเกณฑ์เกี่ยวกับชาวต่างชาติเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางการศึกษาต่อนะคะเรามาดูต่อไปดีกว่าว่าอย่างไรนะคะว้าวเท้าตลดนะคะ เทวดาจะให้โชคเกี่ยวกับความรักนะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอแบบฟุกๆเกี่ยวกับการเดินทางหรือชาวต่างชาตินะคะคือแบบเดินทางเราได้เจอแบบไม่ทันได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาตินะคะ ไพ่ใบที่3ว้าวนางกวักนะคะ นางกวักนะคะโชคลาภของแม่บ้านนะคะคุณจะมีโชคลาภนะคะคุณจะเจอคนที่เขาจะสามารถเลี้ยงดูคุณอย่างดีนะคะโชคมาแล้วเกี่ยวกับความรักนะคะจะเจอคนโสดจะเจอคู่แบบฟุกๆนะคะมีเกณฑ์เจอจากออนไลน์มีเกณฑ์เจอจากเดินทางหรือชาวต่างชาตินะคะโอ้ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็อาจจะมี คือมันจะไปในทิศทางที่ดีอะ คิดอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะถ้าคุณอยากโสดก็มีเกณฑ์ที่จะโสดได้หรือถ้าคุณ อยากจะให้ คู่ของคุณน่ะรักคุณมากๆเอาใจใส่ดูแลคุณมากๆก็รักเขาเอาใจใส่เขาให้มากๆนะคะเพราะว่าเทวดาท่านว่าจะให้โชคทำอย่างไรได้อย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับความดีและความตั้งใจหรือคุณคิดอย่างไรได้อย่างนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ความรักก็ต้องรักเขาก่อนนะคะใส่ใจคนในครอบครัวใส่ใจคนที่รักแล้วเขาจะใส่ใจแล้วรักคุณตอบนะคะ เป็นคู่รักที่เป็นคู่แท้ด้วยนะคะ ความรักดีนะคะ บางคนอาจจะมีความสับสนว่าใช่ไหม นี่ใช่คู่ของเราหรือเปล่า เราคบได้ไหม หรือคนที่คบอยู่ใช่คู่แท้หรือเปล่า ก็ไม่ต้องสับสนใจไปนะคะ ไพ่คู่แท้ขึ้นเลยทีเดียวนะคะ ความรักคู่แท้มันก็ต้องมีบทพิสูจน์ความรักเยอะกันหน่อยนะคะ และนี่คือดวงปักแรกเดือนกรกฎาคมของชาวราศีมังกรนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่ วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ